มีใครเคยเห็นคลิปที่เขาทำมือแบบนี้นะคะ แล้วก็เหมือนส่งพลังงานให้กับเราหรือว่าดึงพลังงานไม่ดีไม่ดีแบบนี้ออกมาจากร่างกายเราไหมคะ อันนี้นะคะถือว่าเป็นเทคนิคหนึ่งของเรกิศาสตร์แห่งการบำบัดพลังงานนะคะของญี่ปุ่นที่เรามองว่าเป็น alternative healing ที่กำลังมาแรงมากๆ เรกิคืออะไร มันทำยังไง แล้วมันช่วยอะไรเราได้บ้างนะคะ วันนี้จะมาตอบคำถามให้กับทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Your Beloved Witch นะคะ กับเอมนักโหราศาสตร์ตะวันตกและเรกิ master ที่ในคลิปนี้นะคะจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าเรกิคืออะไร มันดีต่อร่างกายเราจริงๆไหม พร้อมกับคำถามทุกๆอย่างที่ทุกคนเคยสงสัยกัน แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะคะ เอมฝากทุกคนกดไลค์นะคะ subscribe แล้วก็กดแชร์กับเอมด้วยเนาะพร้อมกับกดตุ่มกระดิ่งนะคะ เพื่อที่ว่าถ้าเรามีคลิปดีๆแบบนี้จะได้ไม่พลาดกันค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เรกิคืออะไร โดยคำว่าเรนะคะหมายถึงจักรวาลค่ะ และคำว่ากิหมายถึงพลังงานชีวิต หรือที่เรารู้จักกันคำว่าชีนั่นเอง ชีกับกินะคะคำเดียวกัน หรือทางในอินเดียนะคะ กิชีเนี่ยก็คือคำว่าพรานาหรือ pranic นั่นเองค่ะ โดยกิชีหรือว่าพรานานะคะคือ life force คือพลังงานชีวิตของเรานั่นเอง ซึ่งพลังงานพวกนี้นะคะ พลังงานเรและพลังงานกิเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้โลกเราเนี่ยมันขับเคลื่อนไปได้ มันอยู่ในทั้งคนนะคะ สัตว์ต้นไม้ดอกไม้นะคะ แล้วก็ยังอยู่ในอากาศอีกด้วย โดยเขาก็เชื่อว่านะคะ พลังงานพวกนี้มันอยู่รอบทั้งจักรวาลเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่ามีการเจ็บป่วยทางกายทางใจนะคะ หรือไม่สบายกายไม่สบายใจอะไรต่างๆเนี่ย การที่เราชาร์จพลังงานตรงนี้กลับเข้าไปให้กับตัวเราเนี่ยกับมนุษย์ตัวเราเนาะจะช่วยให้เราพลังงานดีขึ้น โดยผู้ค้นพบนะคะก็คือมาสเตอร์อุซุยชาวญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ เอมอาจจะไม่ได้ขอพูดในเรื่องประวัติมากนะคะ เพราะว่าสารภาพเลยว่าตัวเอมเองไม่แม่น แต่ว่าเอมจะมาเล่าในเรื่องทฤษฎีให้ฟังเนาะในแบบที่เอมเข้าใจกระชับย่อยออกมาให้ง่ายๆ โดยอาจจะต้องขอดึงนะคะ ทฤษฎีของทางอินเดียเข้ามาประกอบด้วยนิดนึง ที่ว่าในทางของศาสตร์อินเดียนะคะเขาเชื่อว่าร่างกายมนุษย์คนเราจะมีอยู่5 body ด้วยกัน หรือที่เรียกว่า 5 โคชา เปรียบเหมือน layer 5 ชั้นนะคะของมนุษย์ร่างกายเรา โดยเราจะมี layer กายนะคะ มี layer ของ energy เนาะหรือว่า energetic field นะคะ ในเรื่องของความรู้สึกเนาะ emotional body เรื่องของ wisdom body นะคะก็คือความคิดแล้วก็ bliss body ก็คือเรื่องของจิตวิญญาณนั่นเอง โดยใน5ส่วนนี้นะคะของร่างกายมนุษย์เราเนี่ยก็มีการฟังก์ชันที่แตกต่างกันออกไป ร่างกายภายนอกเนาะที่คนเรารู้จักนะคะ จะเป็นสิ่งที่เราจับต้องได้เนื้อหนังหน้าตาต่างๆ แต่จริงๆแล้วนะคะในทุกคนเนาะในมนุษย์ทุกคนเรายังจะมี4 body ข้างในเข้าไปด้วยกัน ซึ่งการทำเรกิเนี่ยแหละค่ะจะเป็นการที่เราเข้าไป heal เข้าไปรักษาชั้นพลังงาน โดยเฉพาะพลังงานของ energetic field เลย ก็คือชั้นที่ 2 นั่นเองค่ะ โดยคิดสภาพง่ายๆเนาะว่าถ้าสมมตินะคะเราเป็นคนที่มีร่างกายเราเจ็บป่วยอะไรเงี้ยเนาะเราทานยาอะไรต่างๆ แล้วมันก็ช่วยแหละอะไรเงี้ยแต่ทำไมมันไม่หายสักที อาจจะเป็นเพราะว่าใน body อีก4 body เราเนี้ยต่างหากที่เขาไม่สบายนะคะ การที่เรารักษาทางใจ รักษาทางความรู้สึกหรือรักษาทาง energy เนี่ยค่ะก็จะช่วยให้ร่างกายของเราดีขึ้นได้ หรือสำหรับบางคนนะคะที่สูญเสียคนรัก หรือมีเรื่องที่ทำให้เราเสียใจมากๆเรารู้สึกว่าเรายังไม่หายสักทีทำยังไงก็ไม่หายนะคะ มันติดอยู่ในใจตลอดเวลา ก็แสดงว่าพลังงานนะคะของสักร่างหนึ่งข้างในเราเนี่ยแหละเนาะที่เขานะคะติดขัดอยู่หรือไม่สบายอยู่ การบำบัดจริงๆก็จะมีหลายอย่างมากเลยค่ะ มีการฟัง sound healing มีการไปพบจิตแพทย์ มีการทานอาหารนะคะ ก็คือแบบด้านยุรเวชการเล่นโยคะ หรือเรกิก็จะเป็นอีกทางหนึ่งเหมือนกันค่ะ ที่สามารถช่วยรักษาสี่ร่างข้างในนั้นเราได้ นอกจากนะคะเรกิจะช่วยเคลียร์พลังงานของเราให้มันดีขึ้นแล้วเนี่ยที่จะส่งผลให้สุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจเราดีขึ้นได้ด้วย ยังสามารถเข้าไปช่วยเคลียร์นะคะออร่าของเราเนาะที่มันมีรูรั่วบ้างหรือมันไม่สบายบ้างนะคะ ให้ออร่าของเรากลับมาเต็มขึ้นด้วย ซึ่งทุกคนอาจจะแปลกใจว่าเฮ้ยทุกคนมีออร่าจริงๆหรอหรือยังไงก็ตามนะคะเอ็มบอกได้เลยนะคะว่าทุกคนมีออร่าอยู่รอบตัวเรา หรือแม้กระทั่งน้องหินนะคะ น้องคริสตัลต่างๆ ก็มีเหมือนกันโทรศัพท์เครื่องมือสื่อสารนะคะ สัตว์เลี้ยงหรืออะไรก็ตามทุกอย่าง มันมีคลื่นมันมีออร่าออกมาหมดเลยซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากรู้เพิ่มเติมเรื่องของคลื่นหรือว่า vibration นะคะ สามารถทิ้งคอมเมนต์มาตรงนี้ได้เลยเนาะยังไงนะคะถ้าเกิดว่ามีใครสนใจมากๆเดี๋ยวเอ็มจะมาทำให้ค่ะ ซึ่งเรากลับมาเรื่องเดิมนะคะว่าเรกิสามารถเคลียร์ออร่าของเราให้มันดีขึ้นได้เนาะเพราะฉะนั้นเวลาเราไปอยู่ใกล้ใครนะคะ มันก็จะรู้สึกดีๆกันด้วย เอ็มคิดว่าทุกคนคงเคยแหละที่ว่าเวลาเราไปสถานที่ที่แบบน่ากลัวน่ากลัวหรือว่ามันมีข่าวไม่ดีมาอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าไปตึกนี้แล้วมันอึดอัดจัง หรือแม้กระทั่งว่าเราอยู่กันกับใครเนาะบางคนรู้สึกว่าไอ้คนนี้ไว้ไม่ได้เลยนะคลื่นไม่ดีเลยพลังงานไม่ดีเลย ก็เนี่ยค่ะ เช่นเดียวกันเนาะมันคือคลื่นตัวนี้แหละที่เรากำลังพูดถึง เพราะฉะนั้นเรกินะคะ มันจะเข้าไปเคลียร์เรื่องพวกนี้ด้วย ทีนี้นะคะอีกประโยชน์หนึ่งของเรกิที่คนอาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงกัน เพราะว่าจริงๆมันไม่ได้สมควรจะพูดเนาะมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เป็นเป้าหมายหลักของการทำเรกิหรือการเรียนเรกิก็คือบางทีนะคะ ตอนที่ระหว่างเราทำอยู่หรือคนที่ทำให้อะค่ะ อาจจะเห็นเรื่องอดีตของแต่ละฝ่ายได้บ้างเหมือนกัน เช่นอย่างประสบการณ์เอมเองเนาะตอนที่ทำเรกินะคะ เวลาแตะไปที่คนที่ทำเรกิให้บางทีก็จะเห็นเรื่องราวในอดีตของแต่ละคนนั้นโดนผุดผุดผุดขึ้นมา หรือแม้กระทั่งบางคนเนาะลึกมากๆนะคะ สามารถลงไปถึงอดีตชาติได้เลย แต่อย่างที่เอมบอกไปค่ะ มันไม่ใช่ purpose ของการทำเรกิ แต่สิ่งที่ทำให้เราเห็นนะมันเป็นเพราะว่าเรกิมันต้องเข้าไป heal เนาะเข้าไปรักษาเป็นอะไรก็ตามที่ถ้ามันไม่ควรจะอยู่กับเราแล้วอะค่ะ มันต้องโดนดันขึ้นมาฉะนั้นบางคนเนาะที่บางทีเราเสียใจหรือมีเรื่องราวอะไรต่างๆในอดีตค่ะ ที่ทำให้เราทุกวันนี้ยังเสียใจอยู่หรือออร่าของเรานั้นน่ะยังติดขัดอยู่ยังไม่ balance มันก็อาจจะไม่ต้องมีเรื่องพวกนั้นน่ะโดนดันขึ้นมาเพื่อให้เราเห็นให้เรารู้ให้เราจับจุดได้ เพื่อที่ว่าทั้ง practitioner นะคะ Reiki Master ต่างๆเนี่ยและตัวของคนที่ได้รับเรกิเอง สามารถจัดการปัญหาตรงนี้ไปได้ เพราะฉะนั้นถามว่าเรกิเรียนแล้วหรือว่าทำแล้วจะช่วยให้มี six sense ขึ้นได้ไหมเอ็มก็ตอบได้ว่า kinda เนาะอาจจะบอกว่าใช่ก็ได้ แต่มันไม่ใช่เป้าหมายหลักเลยไม่ได้อยากให้ทุกคนนะคะทำเรกิหรืออยากไปเรียนเรกิหรือว่าได้รับเรกิอะไรเงี้ยเพื่อเป้าหมายนี้เท่านั้น อยากให้ทุกคนนะคะ รับเรกิเพื่อเป้าหมายของการรักษาของการดูแลพลังงานร่างกายของตัวเราเอง อะไรที่มันอยู่ในอดีตมันอาจจะต้องโดนดันขึ้นมาบ้าง แต่นั่นแหละค่ะคือการรักษาที่ดีที่สุดเลย อีกเรื่องนึงนะคะที่ยังไม่ได้ mention ในคลิปวิดีโอนี้ก็คือเรื่องของจักระทั้ง 7 ที่เรกิค่ะจะใช้ทฤษฎีของจักระเข้ามาประกอบด้วย โดยแต่ละจักระนะคะก็จะมีความหมายแต่ละความหมายแตกต่างกันออกไป เอ็มอาจจะไม่ได้พูดลึกในคลิปนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจสามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันเนาะเอ็มจะมาทำเพิ่มเติมให้ ซึ่งการปรับสมดุลจักระนะคะแล้วก็เข้าไปเคลียร์พลังงานของเรกินี่แหละก็จะทำให้ชีวิตเรานะคะรู้สึก balance มากขึ้น สบายใจมากขึ้น เรารู้สึกมั่นคงกับชีวิตมากขึ้นเลยค่ะ สุดท้ายนี้อาจจะขออนุญาต disclaimer ไว้นะคะว่าเรกิเนี่ยมันยังเป็น alternative healing มากๆ ยังค่อนข้างเป็นในเชิงความเชื่อ หรือบางคนอาจจะเถียงขึ้นมาเลยว่ามันคือการ placebo หรือว่าการคิดไปเอง ซึ่งไม่ว่าคุณจะคิดอย่างไรก็ตามนะคะ เอมยอมรับความคิดของทุกคน และเคารพความเชื่อของทุกคนนะคะ แต่วันนี้ที่อยากจะมาแชร์เรกิให้กับทุกคนฟัง เพราะว่าตามประสบการณ์ของเอมแล้วเนี่ยได้เป็นคนที่ทั้งรับเรกิและให้เรกิมาเนี่ยเรกิเป็นอย่างหนึ่งที่ช่วย healing เอมได้เยอะมากๆ และมันเป็น experience ที่แต่ละคนนะคะ เจอไม่เหมือนกันเลย บางคนก็ชอบเรกิมากๆ บางคนก็รู้สึกเฉยๆก็ได้เหมือนกัน ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสนะคะ อยากจะแนะนำให้ลองทำเรกิกันสักครั้งหนึ่ง practitioner ที่เมืองไทยค่อนข้างมีพอสมควรนะคะ สามารถลอง search ได้เลยเนาะว่าเราถูกชะตากันกับใคร เพราะปกติแล้วเราต้องได้ทำเรกิกับใคร ก็แปลว่าเราต้องได้เข้าไป heal กับคนนั้นด้วย ต้องได้ไปเปิดใจกันกับเขา เป็นเรื่องของ divine timing มันมีเหตุผลที่เราต้องได้เจอคนนั้นด้วย หรือถ้าเกิดว่าใครนะคะสนใจอยากลองทำเรกิกับเอมนะคะ เอมรับทำเรกิทางไกลนะคะ โดยสามารถแอดมาที่ Line แอดนะคะ @yourbelovedwitch ได้เลย หรือถ้าใครอยากถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะหรืออยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวข้องกับเรกิก็สามารถทักมาถามเอมในทาง Line แอดนี้ได้เลยนะคะ ยินดีตอบให้กับทุกคนมากๆค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามนะคะ แล้วก็รับชมคลิปนี้นะคะ ยังไงฝากเรกิไว้กับทุกคนด้วย ความคิดเห็นอะไรยังไงกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี ไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ